สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิศาพาไปเลาะนะคะ วันนี้จะพาพ่อกับลูกมาดูแดนนรกกับแดนสวรรค์ที่วัดแสนสุขนะคะ
ใกล้บ้าน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน อันนี้ทางเข้าจะเป็นแดนสวรรค์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูแดนนรกนะคะ ว่าใครทำอะไรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พาสาวน้อยมาดู
เข้าสู่
เริ่
แดนนรก
มอะไร
เร
เริ่มิ่เข้าสู่
มเข้าสู่แดนนรก
แดนนรกไป
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับซะด้วย
นี่ก็
ใครทำอะไรไว้ก็คือต้องเจอแบบนี้นะ
มาดู
ดูไว้ อันนี้ก่อนทางเข้าเห็นปะจะต้องมีท่านยมบาลมาสอบสวนก่อนนะว่าใครทำอะไรบ้าง ไปดูเลย ตามเข้าไปดู เขาจะมีแบบสอนหลายเรื่องหลายราวแล้วดูไว้ว่า
นี่โยมบาลดูโยมบาลยัง
ตัวเองทำอะไร
เห็นยังโยมบาล
นี่เห็นไหมท่านยมบาลจะเป็นอย่างนี้เขาจะสอบสวนก่อนว่าใครทำอะไร แล้วเขาก็จะส่งไปยังจุดต่างๆเห็นปะ นี่
เขามีป้ายเขียนอยู่
เขามีป้ายเขียนอยู่ต้องอ่านนะอ่านว่าใครทำอะไร
นี่ นี่ นี่
นะ ไปค่ะดูไปเรื่อยๆตามป้าไปนู่น
อันนี้เขาทำอะไร
นี่ไงน้องก็อ่านตามป้ายว่าเขาทำอะไร ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้อันนี้
นี่คนทำแท้งนะเป็นอย่างเงี้ย
ฉีดยาทำแท้งเห็นปะต้องเป็นอย่างนี้
ไม่โดนท่อนนะ มีภาษาอังกฤษ The
ห้ามทำแท้งนะ
Planetary for
นี่มาดูอันนี้เขาทำอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
นี่ ยึดศีลห้าลักขโมยฉ้อโกง
เห็นไหมนี่ห้ามลักขโมยนะ
ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นให้เสียหาย
นี่ ถ้าลักขโมยของคนอื่นจะเป็นแบบนี้
ได้รับผลกรรมชั่วนรกเนี่ย
ตัวเองเคยไหมเคยขโมยไหม
เรื่อยๆเนี่ย เรื่อย
ห้ามหยิบของเพื่อนของอะไรห้ามหยิบทุกอย่างเจออะไรมาห้ามหยิบเพราะว่า มันไม่ใช่ของตัวเอง
นี่ นี่พ่อสามี เอลิโซดาว่าเลย
โกหกจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม โดนฟัน อันนี้ผิดศีล
การพูด
เนี่ยการพูดเท็จพูดโกหกหลอกลวงเห็นป่ะจะเป็นอย่างนี้นี่
เนี่ย
เวลาถามอะไรห้ามโกหกเด็ดขาดเวลาทำอะไรมาเห็นเปล่า
เนี่ยโดนเหล็กแหลม โดนเหล็กแหลมแทงตา
เนี่ย เห็นไหมห้ามพูดโกหกเวลาแม่ถามป้าถามอะไรเข้าใจไหม ห้ามพูดโกหกเด็ดขาดจะเป็นแบบนี้
อันนี้เขาทำอะไร
ก็พูดโกหกไงเนี่ย พูดโกหกก็เป็นอย่างนี้เลย
ป้าอันนี้คืออะไร
หักหลังเพื่อน เนี่ยร่วมหักหลังเพื่อนร่วมงาน เนี่ยโดน แทงหลัง
ห้ามพูดโกหก นี่อันนี
เนี่ยนรก
คืออะไร
้กระทะทองแดง
อันนี้คนดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ดื่มเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
กินน้ำปะทะทองแดง
กินเหล้ากินยา ใครกินนะ <laughs> อันนี้ป้ากิน
นี่
อันนี้ป้ากินใช่ไหม
คนที่ทำบุญใส่บาตรนี่จะได้อยู่อย่างนี้ตายไปจะเป็นพระเทวดา ขนลุกเลย
อันนี้ทำบุญใส่บาตรทุกเช้าเหมือนย่าใส่เห็นไหม
ขนลุก เนี่ย บุคคลที่ใส่บาตรถวายพระไตร เนี่ยสร้างพระพุทธรูปจะได้เกิดในศาสนาพระศรี อาริซึ่งในพระศรีอารินั้น จะเป็นต้นของเทว
พระเจ้ามาโปรดสัตว์เห็นไหมเขาก็จะมาเทศมาอะไรให้ฟัง
นี่มีตั้ง นี่มีตั้งอันนี้เลย
อะไรนะ
นี่อันนี้ นี่พระขโมยของเพื่อน ตัดมือ
นี่ ตัดมือ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามหยิบของเพื่อนห้ามหยิบของอะไรใดๆของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองเห็นปะ
เนี่ย เปล่า ลัก ขโมย นิดน้อยเนี่ย เกิดเป็นเปรตเนี่ยเป็นเปรตแล้วก็โดนตัดมือมือขาด
นี่ ห้ามหยิบของคนอื่น
ตัดมือนะ
เห็นเปล่า
เนี่ยนรกเขาจำลองให้ดูไง นี่คนทำลายพระพุทธศาสนา นี้บุคคลที่ฆ่าสัตว์ ที่มาวางยาสัตว์เนี่ย
อาหารปลากันค่ะ
โอ้ยตัวนั้นไม่ได้กินน่ะ
ปลาเยอะมาก อุ้ยระวังระวังน้ำกระเด็นใส่ลูก มีถอยออกมา
ก็หนูให้เยอะไง
เข้าปากแล้ว
อร่อยไหม
โอ้โหตายแล้ว ไอ้แย่งกัน
ถ่ายให้หน่อย เธอถ่ายให้ฉันหน่อย
มันแย่งกัน
ไม่ได้ปิดนะ
มันแย่งกันแล้ว มันแย่งกัน โอ้โห
โยนยังไงอะลมมันพัด ไม่ลองโยนไปไกลๆสิลมมันพัด
มีทั้งนกทั้งปลา
จากลมมันพัด
โอ้โห
มันโยนไม่ได้อะ ตัวนู้นด้วยน่ะเหลือแต่กระดูก
สองตัวเหลือแต่ปลาดุก
ให้นกกินด้วย
อ๋อมันเป็นปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกมาอยู่ในวงปลาสวายมันก็โดนกัดเลยดิเนี่ยเลย
โดนกัดดิ
ไม่ทั้งปลาทั้งนกแหละมาจิกอ่ะ
ดูดิมันกินลุมกินอ่ะ มันกินปลาดุกอ่ะ
ดูดิไอตัวเนี้ย คือว่านี่เลยอ่ะ
นี่สวาย ไม่รู้โดนอะไรกัด
อ่ะ นกเพียบ